มันท็กแล้วครับเล็กวิ่งป่ะวิ่งครับไปจับปลาไปหาพี่น็อตเลยนะเอมันก็คงคุ้มไ่้มันก็คงคุ้ผิวขาดื่เวขาลืดนวมันก็ดนจไม่ติดขาไปจอเดยนไปหาพี่น็อตเลยนะ

อย่าผักตัวน้องสิลูกผักให้มันผักน้องเดี๋ยวน้องก็หล่นผักตูดตายไปกินยาดอนตายเลยคไอ้นี่เป็นอพสิฟังก็มีเหรอเนี่เดี๋ยวพ่อจะทำเป็นบุญกรมให้จะดูญทิ้งเหรอเอ๋อเหมือนบุญกรมว้าเหมือนพ่อทำอะไร